เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนฮะยินดีต้อนรับสู่ MOBYDICK Channel ตอนนี้เราอยู่กันในเกม iDentity V นั่นเองฮะ วันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์จีนจะมาทำการรีวิว skin ระดับสีทองของ Jack the Ripper นั่นคือ skin ยมทูตแห่งความตายนั่นเอง ถามว่าทำไมถึงเพิ่งมารีวิวในเมื่อทางด้านของ skin นี้ วางขายที่เซิร์ฟเวอร์จีนมาแล้วถึง สอง สัปดาห์ โดยเหตุผลนั้นก็คือว่าผมรอให้ skin นี้เข้าที่เซิร์ฟเวอร์ global หรือว่าเซิร์ฟเวอร์โลกนั่นเอง แต่รอมานานมากแล้วฮะไม่เข้าสักที วันนี้ผมก็เลยเลือกที่จะมาที่เซิร์ฟเวอร์จีน แล้วก็ซื้อ skin นี้ แล้วก็จะทำการรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนั่นเองนะครับผม โดยทางด้านของ skin นี้เนี่ยราคาตีเป็นเงินไทยนะฮะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองนะครับผม แต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครมีทางด้านของเกลือม่วงหรือว่าเพชรม่วงเยอะเนี่ยสามารถใช้นำมาแลกได้เหมือนกันนะแต่อาจจะใช้จำนวนที่เยอะหน่อยนั่นเอง ก่อนที่เราจะไปดูในเกมที่ผมเล่นนะฮะผมจะพาทุกคนไปดูทางด้านของเอฟเฟกต์ของเครื่องประดับของเขากันก่อน โดยเครื่องประดับชิ้นนั้นนั่นก็คือเคียวที่ติดอยู่บริเวณด้านหลังของ Jack the Ripper นั่นเองฮะซึ่งจะมีทางด้านของอีกาดำฮะเกาะอยู่ด้วยนั่นเอง โดยเครื่องประดับชิ้นนี้ฮะจะสร้างเอฟเฟกต์ให้กับ Jack the Ripper สองอย่างอยู่ด้วยกัน อย่างแรกก็คือจะเปลี่ยนสายหมอกที่เป็นสีขาวนะฮะเปลี่ยนเป็นสีดำให้เพื่อนๆสังเกตที่มือซ้ายของ Jack the Ripper ฮะหรือว่ากรงเล็บของเขาเห็นไหมฮะจะเป็นออร่าสีดำๆเป็นควันเป็นหมอกสีดำๆอยู่นั่นเอง เมื่อใดก็ตามที่เราโจมตีไปด้านหน้าฮะพื้นจากที่เป็นสีขาวจะเป็นสีดำและถ้าเกิดสมมติว่าโจมตีผู้รอดชีวิตโดนอย่างนี้ฮะสายหมอกจะตามผู้รอดชีวิตไปด้วยนะฮะโดยระหว่างทางที่สายหมอกสีดำเนี่ยจะมีมือโผล่ขึ้นมาจากพื้นด้วยนะฮะอันนี้คือจะเป็นเอฟเฟกต์ตัวแรกนะครับผมส่วนเอฟเฟกต์ตัวที่สองเนี่ยต้องตีทางด้านของผู้รอดชีวิตให้ล้มนะฮะเดี๋ยวผมไล่ทางด้านของผู้รอดชีวิตกันก่อน อันนี้คือจะเป็นตัวอย่างเฉยๆนะฮะว่าทางด้านของเอฟเฟกต์เนี่ยมาทำอะไรได้บ้างนั่นเองนะครับผมตรงนี้ตีไม่โดนฮะวิ่งไล่ตามกันมาฮะแล้วก็หงางตกไปแล้วไม่โดนอีกหนึ่งรอบฮะผมไม่ได้เล่น Jack the Ripper มานานมากจะตีวุฒค่อนข้างบ่อยอะตรงนี้ตีร่วงไปที่เรียบร้อยฮะสำหรับเอฟเฟกต์อีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือเมื่อใดก็ตามที่ตีผู้รอดชีวิตล้มแล้วเราจับอุ้มขึ้นมามันจะไม่อุ้มขึ้นมาฮะไม่มีการผูกติดลูกโป่งแต่มันจะทำการลากขาแบบนี้ฮะลองดูฮะบอกเลยว่าโคตรโหดโคตรเกรี้ยวกราดนะสำหรับทางด้านของ skin นี้แล้วก็ทางด้านของเครื่องประดับระดับสีทองของเขาหลายคนถามว่าทางด้านของการลากขาเนี่ยเกี่ยวกับทางด้านของชุดหรือเปล่าไม่เกี่ยวฮะเพียงแค่ว่าคุณมีเครื่องประดับคุณก็จะลากขาผู้รอดชีวิตแบบนี้ได้เลยนั่นเองฮะอันนี้ก็คือเป็นทางด้านของเอฟเฟกต์เครื่องประดับสองอย่างด้วยกันต่อมาผมจะไปเล่นในเกมให้เพื่อนๆได้ดูฮะว่า Jack the Ripper skin นี้จะโหดขนาดไหนถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับผม แล้วตอนนี้เราเข้าไปอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยนี่คือรูปร่างหน้าตาฮะของ skin ยมทูตแห่งความตายของ Jack the Ripper พร้อมกับเครื่องประดับระดับสีทองของเขาคือเคียวที่ติดอยู่บริเวณด้านหลังฮะตรงนี้เราไล่ตามบริเวณสถานีหนึ่งกันก่อนฮะ มีหูขึ้นแล้วมีการปั่นช็อคเกิดขึ้นจะเป็นตัวอะไรแล้วเป็นเหมือนเจ้าโจรนะครับผมแล้วแจ็คเดอะริปเปอร์ไล่ตามกันต่อไปฮะตรงนี้มีไม้อยู่สองแผ่นโจรยังวิ่งวนๆยังไม่มีการพับแผ่นไม้จังหวะนี้เราสามารถตีทะลุไปได้เลยฮะเจ้าโจรวิ่งไปบริเวณด้านหน้าแจ็คเดอะริปเปอร์ไล่ตามจี้ตูดกันมาฮะหมอกสีดำๆอยู่ตรงนี้แล้วมีการง้างแล้วตีไปเลยฮะแล้วรวบเป็นคนแรกอย่างรวดเร็วฮะเจ้าโจรแล้วมีคนวิ่งผ่านหน้าฮะเป็นสาวชาวสวนฮะหรือว่า gardener นั่นเองตรงนี้ลากมาแล้วจับนั่งเก้าอี้แล้วมีคนที่จะเข้ามาช่วยผมปล่อยให้เขาช่วยเลยฮะแล้วจะตีสายหมอตรงนี้แล้วมันไม่โดนฮะไล่กันต่อแล้วตบอีกหนึ่งครั้งฮะสำหรับทางด้านของ Gardener ฮะ มีการช่วยเจ้าโจรไปที่เรียบร้อยฮะแล้วแจ็คเดอะริปเปอร์ฮะหายตัวแล้วกำลังไล่ตามกันต่อยังไงฮะ Gardener จะพับไม้หรือเปล่าแล้วมีอยู่สองตัวอยู่ใกล้ๆฮะยังวิ่งวนกันไปฮะยังมีการห่วงไม้กันอยู่นั่นเองฮะแล้วยังไงจังหวะนี้วิ่งเข้ามาอย่างนี้ก็โดนแน่นอนฮะมี Gardener เจ็บไปอีกหนึ่งคนครับผมแล้วยังไงตรงนี้พับไม้หรือเปล่าพับไม้ไปที่เรียบร้อยทำลายแผ่นไม้กันต่อฮะแจ็คเดอะริปเปอร์ skin ยมทูตนะครับผมไล่ตามกันไปตรงนี้รอสายหมอสักครู่เดี๋ยวตีทะลุเหมือนเจ้าโจรเมื่อสักครู่ฮะสำหรับแจ็คเดอะริปเปอร์ฮะไปชิดๆกับสิ่งก่อสร้างแบบนี้เราจะตีทะลุได้นั่นเองฮะแล้วตีจังหวะนี้ไม่โดนฮะแล้วตบไปอีกทีไม่โดนอีกแล้วยังไงครับผมโอ้โหแล้วพับไม้ไปแล้วฮะตรงนี้มีการขึ้นทางด้านของรถไฟเหาะแล้วแจ็คเดอะริปเปอร์จะตามทันหรือเปล่าแล้วตามไม่ทันฮะ เอาละฮะแล้ว spell ที่เอามาคือ teleport นะครับผม ใกล้ๆตรงนี้ยังมี skill หูขึ้นนะฮะ เดินเช็คเดินหากันนิดนึงครับผมเดี๋ยวเรามาไล่ทางด้านของตัวสถานีที่สองฮะ แต่ว่าตรงนี้ skill หูมันไม่ขึ้นนะน่าจะฉีกหนีไปตรงไหนแล้วหรือเปล่าครับ เดินมาเช็คด้านบนไม่เจอจริงๆฮะเดี๋ยวเราขึ้นรถรางแล้วสลับมาฝั่งนี้ครับผม มองหาเครื่องสั่นๆเล็กน้อยฮะแหมแล้วมันหายไปไหนกันหมดฮะเงียบเชียบแล้วตรงนี้มีการถอนเก้าอี้กันเกิดขึ้นฮะเดี๋ยวเราเริ่มไล่กันใหม่เลยแล้วกันฮะยังมีรอยเท้าที่คงชัดเจนกันอยู่ฮะเกมนี้มีตาบอดหนึ่งฮะมีโจรหนึ่งแล้วก็มีทางด้านของ Gardener สองฮะ แจ็คเดอะริปเปอร์ฮะไล่ตามจี้ตูดกันมาตรงนี้เป็นสาวชาวสวนยังไงจะพับไม้หรือเปล่าแล้วตีสายหมอจังหวะนี้กระเด็นกระดอนกันไปเลยฮะแจ็คเดอะริปเปอร์ฮะทำการลากขาแล้วครับผมแล้วก็จะจับนั่งเก้าอี้อยู่ใกล้ๆบริเวณตรงนี้ฮะ skin นี้ผมบอกเลยว่าเท่โคตรๆนะเดี๋ยวเข้าที่เซิร์ฟ global ผมก็ได้จะต้องซื้ออีกแล้วนะครับผมสำหรับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับ skin นี้เนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เอาละฮะเดินหากันใหม่เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงเคาะทางด้านของไม้เท้าบริเวณตรงนี้น่าจะเป็นสาวตาบอดหรือเปล่าครับผมมี skill หูขึ้นมีเจ้าโจรหนึ่งแล้วสาวตาบอดจากคนนี้โดนไป terror shock ไปเลยฮะ เจ้าโจรเหมือนจะวิ่งไปช่วยเพื่อนร่วมทีมแล้วครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะจับทางด้านของตัวตาบอดฮะลากขามาแล้วจับตั้งเก้าอี้ใกล้ๆตรงนี้ไปก่อน ตรงนั้นไกลๆเราสามารถที่จะ teleport ไปได้ฮะผมทำการ teleport ไปเลยฮะแล้วมาตรงนี้เจ้าโจรยังไงแล้วตบไปก่อนอีกหนึ่งทีฮะมีการช่วยกันขึ้นมาฮะแจ็คเดอะริปเปอร์ไม่รอช้าแล้วง้างตบไปเลยครับผมไปทางด้านการ์เดนเนอร์ฮะร่วมเป็นอีกหนึ่งคนฮะ เมื่อกี้ไม่แน่ใจว่าเข้า phase หรือยังฮะผมไม่ทันได้มองนะ เครื่องถอดรหัสเสร็จเป็นแค่หนึ่งเครื่องเท่านั้นฮะแล้วจะบินเลยหรือเปล่าแล้วบินไปแล้วฮะ เจ้าโจรเลือกที่จะวิ่งเข้าไปช่วยทางด้านของสาวตาบอดกันต่อฮะโยมทูตแจ็คเดอะริปเปอร์ฮะไล่ตามจี้ตูดกันมาไกลๆครับผมแล้วมีการเคาะไม้เท้ากันเกิดขึ้น ยังไงรอยเท้ายังคงชัดเจนมีฉีกขวาออกมานี่จะเป็นตัวอะไรแล้วเออจะเป็นทางด้านของสาวตาบอดหรือเปล่าแล้วอยู่ตรงนี้มีไม้อยู่อีกสามแผ่นฮะแจ็คเดอะริปเปอร์ยังไงครับผมวิ่งวนกันมาครับ ยังหลอกล่อแล้วตรงนี้ตีทะลุเข้าไปแล้วรวบไปเลยฮะทางด้านของตัวตาบอดฮะ อย่างที่บอกฮะแจ็คเดอะริปเปอร์ฮะสามารถตีทะลุกำแพงได้ฮะแต่ต้องเดินเอาหน้าชิดกำแพงนิดนึงตรงนี้จับตั้งเก้าอี้อีกหนึ่งรอบแต่น่าจะเป็น phase ที่สองหรือเปล่าฮะ เจ้าโจรวิ่งฉีกมาบริเวณสถานีที่สี่ฮะแจ็คเดอะริปเปอร์ไล่ตามกันต่อตรงนี้มีไม้อยู่อีก หนึ่งถึงสอง แผ่นมีการพับไม้กันเกิดขึ้นแจ็คเดอะริปเปอร์ skin ยมทูตฮะไล่กันมาแล้วมีสายบอลอยู่ในมือแล้วตบเข้าไปจังหวะนี้โดนเจ้าโจรรวบไปเลยฮะ เอาละครับผมหิ้วเจ้าโจรกันมาฮะ ลากขามาแล้วโอ้โหเลยบริเวณบ้านสองชั้นไปฮะ มีการถอดรหัสเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยดูฮะ ท่ามันเท่มากๆฮะในการลากเจ้าโจรมาแล้วก็จับนั่งเก้าอี้ตรงนี้ไปเลยฮะ ตัวตาบอดบินไปที่เรียบร้อยเจ้าโจรเข้า phase ที่สองฮะแจ็คเดอะริปเปอร์ยมทูตของเราจะไม่ให้ใครรอดไปแน่นอนครับผมตรงนี้มี skill หูกันเกิดขึ้นแล้วเป็นการ์เดนเนอร์โดนตบไปก่อนฮะไล่กันไปตรงนี้มีไม้หลายแผ่นอยู่ฮะต้องระมัดระวังนิดนึงครับผม แล้วทำการ teleport มาดักบริเวณด้านหน้าฮะการ์เดนเนอร์จะมาช่วยหรือเปล่าแล้วเจ้าโจรกำลังจะตายแล้วครับผม ตรงนี้มีแผ่นไม้อู้หูแล้วโดนพับใส่หน้าไปเลยครับผมคือเมื่อกี้คือเรากำลังคิดเลยฮะว่ามันจะรอพับไม้หรือเปล่าแล้วรอจริงๆฮะตรงนี้มาแล้วตีสายหมอกไปแล้วมันไม่โดนฮะการ์เดนเนอร์ทำการพับแผ่นไม้เพื่อยื้อเวลาครับผม แจ็คเดอะริปเปอร์ไล่กันมาตรงนี้ต้องทำลายแผ่นไม้กันแล้วฮะทำลายแผ่นไม้เรียบร้อยไล่ตามกันต่อฮะไม่แน่ใจว่าท่ออยู่บริเวณตรงไหนฮะแต่ผมคิดว่าแถวๆนี้ไม่น่าจะมีแน่นอนฮะแล้วยังไงฮะการ์เดนเนอร์วิ่งไปบริเวณด้านหน้ามีไม้อีกสองแผ่นฮะสายบอกพร้อมแล้วตีไปจังหวะนี้แล้วมันไม่โดนฮะจะพับไม้หรือเปล่าแล้วพับไม้ไปที่เรียบร้อยกระโดดมาจังหวะนี้ผมบอกเลยว่าเรียบร้อยครับผมเอาละฮะเก็บสี่อย่างสวยงามมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับทางด้านของ skin ยมทูตแห่งความตายเนี่ยทุกคนสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมแต่ส่วนตัวผมเนี่ยชอบมากๆเดี๋ยวเข้าโกโบเดี๋ยวซื้ออีกหนึ่งรอบนั่นเองโอเควันนี้น่าจะจากลาทุกคนไปก่อนก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม MOBYDICK Channel กันเอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ